ไปกันที่บ้านบ่อโพจังหวัดพิษณุโลกกันบ้างนะคะคุณผู้ชมเพื่อไปชมวิถีการทำเกลือจากบ่อเกลือพันปีแล้วก็ไปชมวิวธรรมชาติที่สวยสดงดงามค่ะทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดเช็คอินหมู่บ้านสุดท้ายประตูสู่แดนอีสานที่ใครๆก็ต้องมาปักหมุดค่ะ นี่เลยประตูสู่อีสานโอ้โหตัวโตมากเลยนะคะพามาอยู่ที่หมู่บ้านสุดท้ายประตูสู่แดนอีสานนั่นก็คือที่บ้านบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้ค่ะนี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขานะคะที่มีพื้นที่ติดต่อกับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย มีความโดดเด่นก็คือที่นี่ค่ะมีบ่อเกลือพันปีแล้วก็มีธรรมชาติดูสิคะสายหมอกแบบนี้นะคะสวยงามจริงๆและปีนี้ค่ะเป็นปีแรกนะคะที่ชาวบ้านเนี่ยได้พร้อมใจกันเปิดหมู่บ้านแห่งนี้ให้เป็นหมู่บ้านแห่งการท่องเที่ยวประตูสู่อีสานนั่นเองค่ะ ชาวบ้านที่นี่เขามีบริการนำเที่ยวแบบพิเศษด้วยนะคะด้วยการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนั่งรถอีแต๊กของชาวบ้านแบบนี้แล้วก็ไปชมบ่อเกลือพันปีศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านโดยมีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านบ่อโพค่ะนี่เลยคอยเป็นไกด์ชุมชนพาเที่ยวชมแล้วก็มีผู้เฒ่าผู้แก่คอยเล่าประวัติของบ่อเกลือให้ฟังกันจุดนี้นักท่องเที่ยวสามารถซื้อเกลือกลับบ้านได้อีกด้วยนะคะเผื่อใครสนใจก็ซื้อไปเป็นของฝากได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะที่บ้านบ่อโพเนี่ยยังมีนี่ด้วยคุณผู้ชมค่ะสถานที่ที่ใช้ชื่อว่าแก่งโตนคือตรงนี้เนี่ยเป็นลานหินกว้างเลยมีลำธารน้ำไหลยาวแบบนี้นะคะแล้วก็มีลานตะลูดสำหรับเล่นน้ำแบบสไลเดอร์โอ้โหเด็กๆเนี่ยก็ชื่นชอบกันเนี่ยสไลเดอร์ไหลลงมาแล้ว สนุกสนานเป็นที่สุดนะ และทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพเองค่ะก็ได้ปรับปรุงให้เป็นจุดท่องเที่ยวแบบ นั่งแคร่แช่น้ำทำให้แต่ละวันนะคะคุณผู้ชมก็มีนักท่องเที่ยวพาครอบครัวมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแบบนี้ให้ชุ่มฉ่ำหัวใจกันเลยทีเดียวถ้าใครมาเที่ยวที่นี่สามารถมาค้างแรมกลางเต็นท์นอนชมดาวเคล้าอากาศหนาวๆอุณหภูมิเลขตัวเดียวกันได้นะคะพอตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยก็สดชื่นกับสายหมอกที่รายล้อมหมู่บ้านแบบนี้ก็จะมีชาวบ้านเนี่ยคอยต้อนรับอย่างอบอุ่นจนเราหายหนาวกันเลยทีเดียวด้วยพิธีบายสีสู่ขวัญจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน แบบนี้เลยนะไปสัมผัสวิถีชีวิตไปสัมผัสความอบอุ่นนะคะที่ชาวบ้านที่นี่มอบแต่ความไมตรีให้แบบนี้ได้นะคะอย่ารอช้าค่ะใครสนใจติดต่อเลยนะตามช่องทางที่เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้บนหน้าจอไปเที่ยวกันได้ค่ะที่บ้านบ่อโพจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ